ท่านสาธุชนมุตรบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงจะพบกับท่านเรื่องพระมหาชานกในตอนที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญความเพียรที่เรียกกันว่าวิทยบร,รมีเสวยริชาติเป็นพระมหาชานกในทศชาติหรือสิบชาติตอนนั้นจบไปแล้วเรื่องพระมหาชานกตอนที่แล้วมา ถูกนางมณีเมฆขันลาอุ้มมาวางไว้ในสวนของพรราชาซึ่งเป็นเมืองเดิมคือเมืองมิถิลามหานครเป็นเมืองของพรราชวิดาตอนนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าขอย้อนกล่าวคือพระเจ้าโพลชนกกษัตริย์แห่งเมืองมิถิลาซึ่งเป็นพระเจ้าอาของพระมหาชนกเองพระองค์ทรงสเสด็จสวรรคต มาได้เจ็ดวันแล้วพระองค์ไม่มีพระราชรถจะครองสืบราชสมบัติทรงมีแต่พระราชธิดาพระราชวิดามีนามวา่าเจ้าหญิงศีวลีเจ้าหญิงมีความเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมมากในขณะที่พระเจ้าปูรัชนกทรงไปชวนหนัก ใกล้จะ,สะเสด็จสวรรคตอำมาตย์ผู้ใหญ่ได้กราบทูลถามว่าขอเดชะใต้ฝ่าพระองค์ทูลีพระบาทพระราชารถเที่ยสืบพระราชาสมบัติต่อพระองค์ต่อจากพระองค์ไม่มีเมื่อใต้ฝ่าพระองค์ทูลีพระบาทเสด็จสวรรคตแล้วข้าพระพุทธเจ้าจะถวายราชาสมบัติแก่ใครพระพุทธเจ้าข้า แม่ชำนวนคนที่ก็แปลหนังสือนี่เก่งจริงๆไม่เหมือนเมื่อสือเล่มก่อนฟังมาในตอนต้นเล่มนั้นห่วยจริงๆแล้วเอาอะไรตัวอะไรเข้ามาใส่ก็ไม่รู้ไอ้น,นี่ไม่ชน,นินทาเขามันหาบาลีไม่ได้ก็ต้องคว้าภาษาไทยมาว่าต่อมั่งเติมมั่งว่ากันไปเป็นอันว่าพระเจ้าโอลชนกจึงมีพระราชดำรัสจัดว่าท่านทั้งหลาย จงมอบราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถดังต่อไปนี้ไม่นี่ต้องเชื่อน้ำประทยรัยพระองค์ว่าพระองค์เป็นคนดีจริงๆแต่ว่าที่ต้องขาวดกับ,ก,บกับพระเจ้าพี่แก่พระเจ้าพี่เพราะพระเจ้าพี่ไปเชื่อคน,คน,น,ค,ออค,นคนเดียวนี่บาลีเขาเชื่อคนคนเดียวนังสือเล่มที่อ่านผ่านไปที่โยนทิ้งไปแล้วเข้าตะกร้าไปแล้วแกบอกหมู่อมตะท้งไหล เป็นอันไวเท่า,ทาสารพัดพิษคนนั้นมายุยาแด่แข็งแสหมายหูคนนี่ถ้าแย่บ่อยๆก็ไม่ไหวหมายเรื่องเจ้าเท่าสารพัดพิษนี่นะวไ้คนยุยาแด้แข็งแสนี่เรียกว่าเท่าสารพัดพิษหมายความมันมีพิษทุกอย่างสามารถทําให้พี่กับน้องที่มีความรักกันแต่ความสามัคคียุโยงส่งเสริมหาว่าคนดีเป็นคนชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าเท่าสารพัดพิษ มันเป็นอมาแกแจกแก่แต่ว่ายังมีความปรารถนาความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินเขาอย่างนั้นนะขอพระทานอภัยถ้ามีใครปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ยังมาโกรธตอนนั้นนี่ว่าการตามเรื่องราวคนรัศสีเรื่องชาด,ดกท่านบอกว่าจะต้องอาศัยคนที่มีความสามารถตามนี้คือหนึ่งสามารถทําให้เจ้าหญิงศิวีพระราชิดาของพระองค์ ทรงยินดีได้หมายความว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนดีเพราะลูกสาวของท่านเป็นคนฉลาดถ้าลูกสาวของท่านพอใจให้เป็นพระเจ้าเป็นดินได้นี่เป็นข้อที่หนึ่งข้อที่สองมีความสามารถรู้หัวนอนบันลังสี่เหลี่ยมนี้ได้ไอ้บันลังเนี่ยมันมีสี่เหลี่ยม จะหัวไปทางไหนก็ได้แต่ว่าหัวนอนจริงๆมันมีอยู่เวลานอนจะต้องหันไปทางทิศนั้นฉะนั้นคนที่มีความฉลาดจะต้องรู้นี่เป็นข้อที่สองข้อที่สามมีความสามารถยกธนูนึ่งซึ่มีน้ําหนักต้องใช้คนหนึ่งพันหนึ่งพันคนจึงจะพึงยกขึ้นได้ไอ้ตรงนี้ถ้าก็จะไม่เอาฮะ ข้อหนึ่งข้อสองนี่เห็นท่าจะไม่เกินความสามารถแต่ข้อสามนี่อา้เอาไม่เอาแน่เวลานี้ยกปาดไม่เคยไหวนี่ข้อที่สี่สามารถจะนำคุมทรัพย์ใหญ่สิบสามแง่งออกมาให้ได้แต่หากมีผู้มีความสามารถดังกล่าวมาแล้วขอท่านนันหลายจงมอบระราชสมบัติให้แก่เขาเถิดโอ้โห แม่นิจจะตายยังมีสติสัมปชัญญะดีขอโทษเทิดทูนความดีของท่านเพราะว่าท่านเป็นคนดีมาก่อนสำหรับอมหมาเจะได้กราบทูลว่าขอเดชะขอใต้ฝาระอ,อมทุทูลพระบาทโปด,ดตรัสบอกปัญหาคุมทรัพย์สิบสามแห่งให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเด็ก่อนเถิดพเจ้าค้า เมื่อนี้ใกลยย้จะตายรอแร่เต็มทีนะยังคุยกันได้ขนาดนี้เก่งมากสำหรับพระราชาปรรชนกจึงในตัดบอกว่าคุ้มทรัพย์สิบสามหงนั้นเราขอบอกปริศนาแบบนี้สมัยก่อนในะเข้าทรัพย์ฝังไว้ที่ไหนเขาก็บอกปริศนากันยังมีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งเขาแทรกนิดหนึ่งเคือที่วัดน้อย จังหวัดสุพรรณบุรีในเขตนี้ังเคยเขตอำเภอบางบระมาท่านกล่าวป,ปีปัญหาว่าตำบลวัดน้อยมีไก่ต้อยอยู่สองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวเพิ่งสอนอย่างใครใครคิดได้ไปขุดตรงจุดนั้นได้ทรัพย์ก็บับงเอิญที่วัดน้อยนั้นมีโบสถ์วิหารแล้วก็มีต้นมะขามอยู่สองต้น ก้มะขามต้นใหญ่ไม่เคยมีฝักเลยต้นย่อมกว่ามีฝักคนก็คิดว่าไก่ต้อยสองตัวน้องสาวมีผัวพี่สาวคงสอนอย่างก็หมายถึงว่าพี่สาวไม่มีลูกก็หมายก็คงจะคิดว่าต้นมะขามต้นใหญ่ก็ไม่ขุดกันขุดกันสองต้นไม่มีเคยได้นี่ลุงก็จะมาเองเป็นคนชอบคิดปัญหาแบบนี้ท่านก็คิด คิดไปคิดมาต้องคิดว่าพี่สาวมีอน้องสาวมีผัวพี่สาวพศกสอนอย่างต้องหมายความวิหารนี่ละเกิดก่อนเขาสร้างก่อนแล้วยังโบสร้างโบท,ที่หลังเพราะวิหารเนี่ยไม่มีการคลอดโบถ์มีการคลอดคลอดคือพระเขาสร้างพระกันในโบถ์เวลาพระจะบบช ี่ตามธรรมดายการคิดปัญหาแบบนี้นี่เขาคิดได้เขาต้องไปคนเดียวสำหรับคุณลุงท่านจะไปคนเดียวท่านก็กลัวผีและกลัวคนตีตายเขาก็บอกว่าถ้าคิดได้แล้วก็มีทองมากเป็นทองคำมีน้ำหนักมากทีเดียวแล้วเป็นทองคำแท่ง <G ül üyor> ก็ไปได้วยกันประมาณสักสิบคนเอาเรือมาสีเ่เกียวไปสมัยนั่นยนต์มันหายากไปขุดยังไม่คํำ การธรรมดาการขุดซัพย์เขาต้องขุดกันตอนดึกไม่ให้ใครเห็นท่านเป็นคนกลัวผีว็นหนากลัวไม่กันลัวทั้งผีทั้งขุดก็เลยชวนพักพูกไปมากไปขุดเวลาที่พระกำลังทำวัดเย็นประมาณสักห้าโมงเย็นพอข,ขุดลงไปได้หน่อยหนึ่งลึกประมาณสักเม็ดก็ปรากฏว่ามีหินแผ่นใหญ่ก็ข,ขุดเลาะเข้าไป พอถึงมุมหินพอพ้นหินหมดหินนี่กว้างประมาณหนึ่งวายาวหนึ่งวาคงจะเป็นหินหล่อมากกว่าก็หมามยขยันทุบทุบทุบก็มารวมทาเป็นแผ่นเป็นสี่เหลี่ยมก็ช่วยกันยกหินหัวหินขึข้นมาเปิดลงไปเห็นทองเหลืองอารามมากมายเหลือเกินเป็นทองแท่งใหญ่ๆแต่ไปเห็นทองท่านั้นเสียงคึกึกคึกคึกคล้ายๆกับว่าลมพัดแรงมาจากทางหลังวัด พอเลี้ยวไปที่ไหนได้ตัวโตสูงกว่ายอดไผ่ควงกระบองคึบๆก้าวเข้ามาทั้งท่านคุณลุงห่อตมาเองรธรรมดาเพื่อนของท่านเห็นท่าเมริการพากันวิ่งลงเรือเสือเดือนลอยไปกลางลำน้ำเสียงชายใหญ่คนนั้นบอกนี่มึงอยากได้มึงเข้ามาสิเชิญเข้ามาที่มึงอยากได้แล้วก็ต้องการเข้ามาทั้งหมดนั้นไม่ได้รอท่า เรือเวลาจอดก็ถอดแจวออกไว้ทุกคนไม่ได้ใส่หูแจวใช้แจวพายกันไปต่หลายกิโลนี่สมัยก่อนในเวลาเขาฝังทรัพย์ไว้เขาไม่บอกตรงๆเขาใช้เป็นปัญหาแบบนี้สําหรับพระเจ้าพระราชาทรงพระนามว่าปุราชนกก็เช่นเดียวกันถ้าเบอกว่าทรัพย์สิบสามแห่งนั้นเราตั้งปริศนาว่าอย่างนี้คือหนึ่ง คุ้มรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นสองคุ้มรั์ที่ดวงอาทิตตกสามคุ้มซั์ภายในสี่คุ้มรั์ภายนอกห้าคุ้มรั์ที่ไม่ใช่ภายในและไม่ใช่ภายนอกหกคุ้มซั์ขาขึ้นเจ็ดคุ้มรั์ขาลงหมายว่ากันเยอะใช่ไหม นีว่ากันใหญ่เชียวอ่าประเดี๋ยวขอมพินัองอือหน่อยแาดคุ้มรัพย์ที่ไม่รังทั้งสี่เก้าคุ้มรัพย์ที่หนึ่งยดโดยรอบสิบคุ้มรัพย์ที่ปลายงาทั้งสองสิบเอ็ดคุ้มรัพย์ที่ปลายหางสิบสองคุ้มรัพย์ที่น้ำสิบสามคุ้มรัพย์ที่ปลายไม้ ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างอาตมาแล้วก็เห็นจะไม่ได้แม่ศิีวลีคนนี้ไม่มีทางเพราะไปโดนไล่หาข้อตนเขาม่เป็นไรข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่ข้อหนึ่งข้อสองไม่เป็นไรโดนข้อสี่ให้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสี่พอได้น่ะข้อสามไม่ไหวแล้วยกโนนมันโดนคุมทรัพยบก็อีกพังเลยคนนี้ไม่มีทางได้แน่โอ้ยถ้าฉลาดอย่างงั้นเ็เป็นพระเจ้าแผ่นดินนานแล้ว นี่ที่เขาไม่ให้เป็นกษัตริย์ก็เพราะโง่เง่าเต่าต,ตุนอยู่แบบนี้จึงเป็นกษัตริย์ไม่ได้แต่ก็อย่าลืมนะบางคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้เขาต้องทําบุญมาเพื่อความเป็นกษัตริย์ไม่ใช่ใครๆอยากเป็นกษัตริย์ก็เป็นได้จะเป็นนดกเขาเปนว่าลเล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อพระเจ้าภูราชนกทรงตรัสบอกคุมทรัพย์สิบสังแห่งสิบสามแห่งแล้ว เมื่อบอกพิศนาเสร็จพระองค์ก็เสด็จสวรรคตทันทีไม่พอดีพอดีใช่ไนหะมบรรดาอาตย์ทั้งหลายก็จัดการถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อยสมพระเกียรติทุกประการแม้นรีบเผาจริงๆตายไปเพียงไม่ถึงเจ็ดวันรีบเผาและพระราชาสมัยนั้นนะหลังจากที่พระเจ้าปุราชนก องทรงสเสด็จสวรรคตครบรบเจ็ดวันเรามาดมาพึดสากันทังเรื่องที่พระราชาทรงตัดไ้ว่าให้มอบพระราชสมบัติแก่ผู้ที่มีความสามารถทำให้พระราชินดาทรงพอพระไทยจึงรึกสาตกลงกันว่าเห็นแต่ท่านมหาสนาวดีเท่านั้นที่จะทำให้พนางพอพระไทยได้ ท่ามาหาเสนาบดีนีน่นา่ากลัวจะแก่เหลาเย่พอพอกับพระเจ้าพระราชาเนีน่ยแหละเพราะว่าท่านมาหาเสนาบดีเป็นราชวัลย์ใกล้ชิดกับพระราชาตลอดมาจึงส่งข่าวไปท่านให้ให้ท่านมาหาเสนาบดีทราบอ๋อเขาคิดว่าเจ้าหญิงอยู่ใกล,ล,ชล,กล้ชิดราชรัลย์คนรับใช้ใกล้อาจจะมีความเสน่หากันก็ได้ ท่านมหาเสนาบนดีพอได้ทราบข่าวเช่นนั้นก็แสนที่จะดีใจนึกว่าคราวนี้เราคงจะได้เป็นกษัตริย์ครองแผ่นดินคราวนี้แน่แม้ตั้งใจไว้นานแล้วดีนะพออยู่ใกล้พระราชาเห็นพระราชาทําอะไรก็จําได้ทุอ,อย่างดีไม่ดีก็คิดว่าไอ้แบบนี้กูก็เป็นได้เรื่องพระเจ้าแผ่นดินนี่มันเรื่องเล็กๆนั่งสั่งเท่านั้นไม่ต้องทําอะไร แต่ไปโดนอย่างราชก,การที่ก้าเขาหมดกำลังใจไม่กันเคยเห็นพระองค์ลำบากคิดคุ่นคิดแต่ห่วงใยความเป็นสุขความสุขความทุกข์ของแก่กประชาชนครั้งหนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งมีนาเอ,อ่อมีนาคมนะวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้ารอยีส่สิบเอ็ด ได้มีโอกาสไปเฝ้าท่านที่ภูพิงพระราชนิเวศเห็นพระพักเครียดแสดงท่าทางอ่อนเพลียม,มากแต่ก็ทรงเสนิหเยี่ยมเยียนและสุดดองทุกวันแนะนำความเป็นอยู่พอพบเข้าพราะองค์ก็ทรงตัดว่าเวลานี้ไม่ไหวครับจิตใจมันฟุง้งซ่านเหลือเกินมาอยู่ที่เหนือนี่ยังไปวางแผนเพื่อการเกษตรภาคกลาง มอมเจ้าพิเศษท่านทรงตรัสต่อตรัสต,ต,ต่อไปว่าไม่ใช่แต่ภาคกลางแห่งเดียวนะครับภาคเหนือด้วยแล้วก็ภาคอีสานด้วยเห็นเข้าก็นึกในใจว่าน,นี่ถ้าใครเขาไม่จ้างเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินวันละสิบล้านเนี่ยไม่เป็นแน่ไม่เอาไม่ไหวเพราะว่าท่านมีน้ำพระทัยห่วงใยแต่ประชาชนส่วนพระองค์เองเนี่ยไม่ก็ได้ห่วง น่ยรู้สึกว่าจะได้บรรทมก็ประมาณตีสองตีสามวันทั้งวันก็เหน็ดเหนื่อยทั้งวันกลางคืนก็ม,มีการรับแขกก็มีการเซ็นหนังสือทำอะไรตัวอะไรวางแผนต่างๆโหถ้าอย่างคนพูดในี่ตายนานแล้วแมวเ,เอาว่ากันต่อไปเป็นว่า,าท่านมหาเสนาบดีดีใจว่าคราวนี้อาจจะได้พระนาง พระราชนินดามาเป็นพญญาสินด้วยนึกว่าช่วยตัวเองเป็นกษัตริย์คราวนี้ได้แน่จึงได้แต่งตัวที่อย่างโออาเกกาเข้าไปในพระราชวังสงสัยว่าใช่ผมงรังนวีผมเรียบเจะไม่แน่ใจเนะอาจจะเป็นผมแบบประเภทโยง,งรังอย่างหางกระรอกกระหังหมาจูก,ก็ได้ ยังไงก็ไม่ทราบสมัยนั่นเขาไว้ผมยังไงไม่รู้เกิดไม่ทันเมื่อเข้าไปในพระเจวังให้คนติดตามเข้าไปกราบทูลน,นันแนนเอาเข้าไปแลยไหมจึงใชใ้คนที่ติดตามเข้าไปเข้าไปกราบทูลพนางศิวีพระราชธิดาให้ทรงทราบทั้งเหตุที่ตนมาคิดว่าคานี้หวานแล้วไม่มีใครนี่ลูกชายไม่มี แต่คนทั้งหลายเขาไม่มติว่าเราสมควรเานี้ได้ทั้งสองอย่างใช้กระสนนัดเดียวเป็นพระราชาด,ด้วยได้พระราชิดาเป็นมเ ah หสีโดยและพระนางศรีวรีก็แสนจะสวยแม่เขานี่เหมาะลาบเกิดนึกในใจว่าราชรถเกิดแล้วสําหรับพระนางศรีวรีไม่ได้ทรงทราบว่า มหาเสนาบดีมาเพื่อจะให้ส่งเลือกพรานนางจึงทรงท,งทดลองดูเพือ่อรู้ให้แน่ใจว่าท่านมหาเสนานนาาามมเ่ทหสบดีคนนี้จะคู่ควรจะสิริราชสมบัติหร,รือไม่เอาคขแล้วสิเอ๊ะไม่ยักรักง่ายๆฮเกิดรักยากไม่ได้เห,ห็นกับความปรารถนาในการเป็นสามีพัญญา ที่เห็นว่าการคู่ควรกับราชสมบัติหมายขอมไอ้การปกครองราชสมบัติเป็นราชาเนะี่ยหมายถึงการครองแผ่นดินทั้งแผ่นดินต้องให้คนทั้งแผ่นดินมีสุขไม่ใช่จะมาคิดก,กอบโกยกไม้ต่อไปเราจะเป็นคนเสมอกันไม่มีใครรวยไม่มีใครจนอยู่อย่างประเทศลาวประเทศกคนเหอือนไอ้คนที่เป็นครองเมืองนะมันเก็บสมบัติประสถาน อย่างก็นในอะไรอย่างเรานะ่ะอยากจะได้ใครเป็นเมียมันก็ดึงอามาตามชอบใจไม่ไปขัดขืนมันก็ไม่ได้อยากจะได้ทรัพย์สินอะไรมันก็ใช้กันตามสมบายแต่ว่าบรรดาประชาชนันหลายต้องเป็นท้ายเขาทำเท่าเท่าไรให้แต่เขาแต่ผู้เดียวนี่การครองสมบัติเขาไม่ทำกันอย่างนั้นเขาต้องทำให้คนทุกคนมีความสุข ไม่เกมีความสุขแต่ผู้ครอบครองถ้าคนทุกคนมีความสุขพระราชาก็มีความสุขถ้าหากว่าบรรดาประชาชนมีความทุกข์พระราชาก็หาความสุขไม่ได้เหมือนกับราชการที่กล่าวพระองค์ยังไม่มีความสุขใจเลยห่วงแต่บรรดาประชารดนดฎรทุกอย่างไอ้ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่โฆษณาพระเจ้าแผ่นดิน แล้วก็ไม่ใช่ไปฟังแต่รับสั่งของพระองค์เท่านั้นสังเกตการมานานแล้วตั้งแต่ยังไม่เคยพบกับพระองค์พยายามดูจริยามาทุกอย่างการเคลื่อนไหวตั้งแต่เริ่มรับรยชสมบัติเห็นพระองค์เที่ยวไปนน่นไปนี่ไม่ได้มองดูว่าพระองค์เองน่ะจะลำบากสักขนาดไหนขออย่างเดียวให้บรรดาประชาชาานหลายมีความสุขเป็นที่พอใจนี่เขาต้องทำกันอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็จะมานั่งเมืองทําผมยุ่งยุ่งร้องเปล่าเปล่าทำท่ามไม่าทาดที่ไหนนินด,ดีไม่ดีไม่ช้ามันก็มาเตะตายทุกคนแบบนี้เอาเขาจะมาฆ่ามันก็าตายไม่ฆ่าก็าตายมีปากก็พูดเป็นไปยังกว่าจะตายก็ยังดีพูดไว้ถึงไม่ตายแล้วเสียงยังอยู่ไม่เป็นไร นางเห็นว่าเสนาบดีนี่คนรหรืไม่คนก็ได้จะสมบัติยิ่งทรงรับสั่งให้ไปบอกเสนาบดีให้รีบเข้ามาเร็วๆวิ่งมาถ้าวิ่งมันได้ก็ยิ่งดีนะมาเร็วๆจะวิ่งจีนได้ยิ่งชอบนี่โดนสอบเขาแล้วสิบุคคลที่ไม่งามคือหนึ่งพระราชาสองพระสามสตรี สาวเท้าวิ่งแล้วมันไม่งามมนเรื่องนาวิสาขานะแต่นี่ท่านก็นบอกว่าขอให้เสนาบดีมาเร็วๆเท้าวิ่งมาเร็วๆได้เท่าไรย่งดีเราชอบคนเร็วท่านมหาเสนาบดีไม่ได้รับอนุญ,ญาตก็ปฏิบัติตามพระราชประสงค์ของมนางทันทีเพื่อหวังเยทรงโปรดราน ขัดเฉมงกระโจงกรนะเบนแน่เอาให้มันแล้วก็วิ่งจีฝึกตรงเข้าไปเฝ้าวนางเสร็จสอบตกพอเข้าไปใกล้พอหยุดหาก็หายใจแหกแหกแหกเหนื่อยตรงหน้าพระพักของพนางพระเจดียดาทรงทดลองต่อไปว่าจะต้องการทดลองต่อไปนี่สอบตกไป็หนึ่งแล้วน,นะ ข้อหนึ่งตกแห่ไม่มีทางแบบนี้ก็กษตรวิ่งใช้ไม่ได้ผู้หญิงสาววิ่งไม่งามพระวิ่งไม่สวยไม่สมรวมเสร็จเหมือนกับใครเล่าที่ตอนก่อนที่กโย่เฝ้าพระเจ้าประเสริฐนทธิโกศลเวลาที่พ่อเขาตายเวลามาเขาโดยคำม,มนโดยคำหนี่ เพราะราชาแต่งตั้งเขาเป็นมหาเสรษฐีเขาเดินไปเฉยๆได้เปรียบนี่จริยาของคนดีเขาเป็นอย่างนี้คนมีวาสนาวารมีต้องเป็นคนฉลาดมีมีลามีมัญญาด,ดีไม่ใช่ร้องเป่าเป่าเป่าเปาแยมกลารถนนถนนทางดา่าคนนั้นว่าคนนี้ไอ้คนดา่าคนน่ะมันไม่ใช่คนดีเอ๊ะได้คนพูดเนี่ยดาาย่าเขาแล้วเปล่าเนี่ยน่ากลัวจะบ้องบ้องไหมนะนคนพูดนี่ เป็นอันว่าพระราชินาจะทดรองต่อไปจึงรับสั่งว่าท่านอัครมหาเสนาบดีท่านจงรีบเดินไปตามพื้นดําหนักให้ถึงท้องพระโรงโดยไว้เซตสอบตกอีกฮิตานี่แกเมามันสองอย่างเมาสมบัติเมาวความเป็นใหญ่เมาอยากจะได้เมียเป็นเจ้านายเมื่อท่านเสนาบดีรับรับสั่งแล้ว เสนาบดีก็รีบเดินไปตามรับสัง่งให้คนไปบอกว่าให้รีบเดินกลับมาอีกอา้าวท่านสั่งใหม่รีบเดินไปแล้วสัง่งบอกให้รีบเดินมาท่านมหาเสน,นาบดีก็รีบเดินกลับไปตามรับสัง่งพระราชทิิน,ดนดออได้ก็ทรงเหยียดพรมบาทออกและตัดว่าท่านเสนาบดีุณนานโนดเท้าให้เราสักหน่อยเถอะแม่เอาไีกแล้วเฮ้ สอบหลายอย่างโอ้ตกเราก็สอบตกแบบนี้ท่านเสนาวดีก็นั่งหล่นนวดเท้าให้พระราชธิดาธ์มาดีใจนะี่จับเท้าเจ้าล,จลูกเจ้าหลุกนายโอ้โหเนื้อคงนิ่มๆน,นะอย่างน,น้อยก็ชื่นใจได้จับหน่อยก็ยังดีแม้นวดเท้าเสียนด้วยเขาเย็นนวดนานหน่อยท่านเสนาวดีนั่งหล่นนวดเท้าพระราชธิดามีความกระยิมยิ้มย่อง คิดว่าพระจินด,ดาคงจะทรงโปรดแน่ท่นานใดนั่นเองพระจินด,ดาก็ทรงพระทีบเขาให้อะไิเอาคนแล้วแทนที่จะรับหนดดันทีบ็จแล้วเอาคนแล้วสอบตกทึงกล่าวว่าท่นานใดนั่นเองพระจินด,ดาก็ถีบเข้าที่อ,อกจนสเสนาบดีล้มลง เนี่ยกระรับสั่งกับพวกข้าหลวงท่านหลายว่าพวกเจ้าจงจับคอเจ้าคนงโง่หามวิญญาไม่ได้นี้ออกไปแล้วก็ให้ทุบตีซะด้วยดิให้สาสมนะทุบตีสาสมข้าที่มันไม่เกียมตัวเอาแล้วแล้วขันบอกแล้วบอกสอบตกเลยตกแบบน็อกเลยนะมันดาพวกข้าหลวงต่างต่างก็พากระตรงเข้าจับคอท่านมหาเสนาบดีเสร็จแล้วสอบตก จับคอบ้างจับมือบ้างจับเท้าบ้างลอกลอกลากลากออกจากพระราชวังแล้วก็พากำรทุกตีจนท่านมหาเสนาบดีบอบบอบช้ำให้ระยะเว,วลาสองนาทีต่อยหน่อยท่านเสนาบดีเมื่อถูกทำเข้าอย่างนั้นก็แสนที่อายเดินโซซัดโซเซหน้าเสียดออกมาเมื่อมีใครถามว่าท่านเขารับ เป็นอย่างไรบ้างสําเร็จไหมครับท่านเซนาวดีก็บอกว่าสําเร็จอะไรกันละบะคุณพระราชาวิดาองค์นี้คงจะไม่ใช่มนุษย์แน่แล้วน่ากลัวคงจะเป็นนางยักษินีมาจากป่าป่าผีดิบป่าชาผีดิบเราถูกทั้งเท้าทั้งเข่าทั้งศอกทั้งหมัดบอบช้ำกันไปหมดทั้งตัวไม่ไหว ต่อไปหน่อยไหวไหมอาจจะไหวแล้วเวลานาทีครึ่งบรรดาบุคคลที่ถูกคัดเลือกเข้าไปให้พระราชินดาทรงทดลองความฉลาดเช่นขุนคลังคนดีเศรษฐีคนดีพนักงานเชิญเครื่องสูงคนดีเจ้าพนักงานเชิญประแสงคนดีแต่และคนก็ถูกพระราชินดาทดลองปัญญาบอกให้วิ่งบงัง บอกให้วิ่งก็ว,วิ่งบอกให้เต้นก็เต้นบอกให้ร้องก็ร้องทำเป็นเหมือนคนบ้าจีก็ทำในที่สุดก็ถูกราชิดาคาบไล่ออกไปทัะเจ้าพระราชวังทั้งหมดเป็นอันว่าเมื่อเขาถูกไล่กันไปนหมดแล้วก็อย่าพูดยังไงก็ไปเข้าไปหมดแล้วนี่ถ้ายังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเรื่องพระมหาชนกนี่ยังอยู่ยาวนังสือเล่มนี้ขอขอบคุณท่านผู้แปลนั่นก็แปลได้ดีมากเรียบเรียมได้ดีมากไม่ตัดทอนพระบาลีทิ้งเว้นไว้เป็นหน้ากระหลังหวังว่าท่านผู้ทำคงจะมีอานิสงส์มากวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วในบรรดาท่านพุทธบริษัท หมายกำลังยะดีขอต่อวันหน้าสำหรับวันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผ,ล,ผ,ล,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี